นี่นะกากกาแฟหมักนะโรยไปเลย โอ้โหกำลังมีราเขียวด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้ ปุ๋ยหมักพืชสดมะนาวทูนเกล้ากันนะ เพราะว่าเราต้องดูแลเขาเรื่อยๆเมื่อวันก่อนเอาฟางมากบไว้ต้องกบให้เกิดความชื้นนะเพื่อนๆเพราะไม่อย่างนั้นดินมันแห้ง แล้วปุ๋ยที่เราให้เชื้อรามจะตายหมด ถ้ามีเสียงรบกวนขอโทษเพื่อนๆด้วยนะเพราะว่าแถวนี้เขาริมถนนนะนะ เรามาดูกันนะ น่ะได้ยินเสียงไหม <laughs> พอเราไม่อัดคลิปเขาก็ยังไม่มานะ เนี่ยรากเขาจะลอยขึ้นมา ผมจะให้กากกาแฟด้วยเดี๋ยวกากกาแฟ อ๋อมีอยู่ตรงนี้ กากกาแฟหมักถ้าไม่มีก็ให้ดินหมักหรือดินก็ได้ถมโคนเขาสักหน่อยนึง อื้อหือหญ้าก็ขึ้นดีจัง กากกาแฟก็เป็นปุ๋ยนะเพื่อนๆ แต่จะเอาปุ๋ยหมักพืชสดลงก่อนแล้วเดี๋ยวลงกากกาแฟ ลงกากกาแฟเลยดีกว่า กากกาแฟก็คือดิน มีไนโตรเจนด้วย เราหาพยายามหาวัสดุที่มาทดแทนดินนะเพื่อนๆ เสียงรบกวนขอโทษจริงๆ ไม่รู้จะทำไงก็มันเป็นธรรมชาตินะเพื่อนๆนะ เราทำงานแบบนี้ริมถนน นี่นะกากกาแฟหมักนะโรยไปเลย โอ้โหกำลังมีราเขียวด้วย หมักไว้นานมัน มีราเขียวด้วยเพื่อนๆราเขียวนี่ คืออะไรอ่ะ ไตรโคเดอร์มาเออ ที่นี่กากกาแฟเยอะ เราหาวัสดุ ที่มาทดแทนดิน หมักนานมันเป็นก้อน โรยเลยไม่งั้นรากเขาจะลอยนะ โรยไป เป็นมะนาวทูนเกล้านะเพื่อนๆตอนมาจากต้นนี้ ต้นนี้ตัดใบออกเกือบหมดแล้วมันก็จะแตกมีลูกติดบ้างแต่ไม่เยอะ เรายังไม่รู้วิธีว่าทำให้ลูกเขาติดเนี่ย โอ้ออกดอกเยอะมากแต่ติดไม่เยอะ กำลังเก็บข้อมูลอยู่ นี่นะปุ๋ยหมักพืชสดเราทำเองนะเพื่อนๆนะถ้าเราทำเองอ่ะมันจะคุ้มไงเราไม่ต้องไปซื้อ ถึงบอกทุกอย่างเราต้องทำเองนะ โรยไปเลย ไม่ต้องกลัวตายเพราะว่า ปุ๋ยนี่เป็นอาหารของพืช ถ้าไม่ทำไม่ไหวนะเพื่อนๆมันต้องทำเองนะ นี่นะไม่ยากนะ เดี๋ยวเราก็ราดด้วยน้ำปลาหมัก ฟางนี่เพิ่ง เพิ่งไปเก็บมาฟางเขายังไม่ทันเผา บางทีเขาก็เผาบางทีเขาก็ เอาน้ำมาแช่ให้มันเน่านะ ถอดรองเท้าดีกว่ารองเท้านี่เป็นอุปสรรค เสียงก็เป็นอุปสรรคนะเพื่อนๆนะ ไม่ว่ากันนะ ว่าก็ได้ แต่ว่าแบบ แบบให้รับได้อะนะ ถ้าว่าแล้วแบบรับไม่ได้ผมบล็อกนะ <laughs> นี่นะ รู้สึกฟางจะน้อยไปด้วย คือถ้าเราไปปล่อยหน้าดินแห้งๆโดยที่ไม่มีหญ้า ไม่มีหญ้าขึ้น หรือว่าไม่มีอะไรคุมเนี่ย จุลินทรีย์ที่ดีๆมันจะตายหมด มันมันไม่ชอบแสง แสงแดดเพราะแสงแดดมันมี แสงอุลตร้ามันจะฆ่าสิ่งมีชีวิต นี่เลย โปะไปเลยหนาๆยิ่งชื้นเท่าไหร่ยิ่งดี ไอ้ ไอ้ราขาวมันจะ มันชอบความชื้นชอบมืดๆมันไม่ชอบแสงอะนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ราดด้วยน้ำปลาหมัก ต้องหมั่นดูแลเขาไม่งั้นเราก็จะ ผลผลิตมันก็จะไม่ดี เดี๋ยวนะ น้ำปลาหมักเตรียมไว้แล้ว น้ำก็เตรียมไว้แล้ว นี่นะ น้ำปลาหมักเราทำเองนะเพื่อนๆ ไอ้นี่ไอ้นี่สิบลิตร ถึงบอกทุกอย่างเราต้องทำเองมีเยอะมากน้ำปลาหมัก แค่นี้พอ อ่ะ น้ำอยู่ใกล้ๆแล้วแป๊บ ก็ราดเลย ราดไปเลยให้เปียกๆไว้ ถังหนึ่งก็น่าจะพอนะ ถ้าไม่พอก็สองถัง น่าจะได้สักถังหนึ่ง ไปนะ สักถังหนึ่งแต่รอบนี้นี่ไม่ต้องเยอะละ คือให้เยอะเท่าไหร่ก็ได้ มันไม่ตายหรอกเพราะว่า เราของเราเนี่ยหมักมาสองปีแล้วเรามาขยายเจือจางมันเป็นไม่เป็นกรดแล้ว ถ้า นี่นะ มันมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งเพื่อนๆที่จะบอก เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ ถ้าใครที่รู้แล้วก็ผ่านนะถ้าไม่รู้ ถ้าไม่รู้ก็มาดูพร้อมๆกันนะ เบื่ออยู่ริมถนนเบื่อรถมากๆนะเพื่อนๆนะอย่าเพิ่งรำคาญนะ คนคนทำคลิปเองก็รำคาญ เวลาไม่ทำคลิปก็ ไม่มีอะไรเวลาทำคลิปเสียงนู่นก็มาเสียงนี่ก็มา แถวนี้เขายังปลูกข้าวอยู่นะเพื่อนๆเขาจะ นี่ปลูกข้าวรอบสุดท้ายของปีนี้ปีหนึ่งปลูกสามรอบ รอบนี้ที่เขา เกี่ยวข้าวมาแล้วผมไม่ได้ฟังมานี่แล้วบางที่ก็เกี่ยวแล้วก็มีกำลังเกี่ยวไปแล้วแล้วกำลังจะปลูกก็มี เขาเลยต้องยิงปืนไล่นกนะเพื่อนๆ หญ้านี่เป็นอะไรที่งามมากๆไม่ได้ปลูกเลยนะขึ้นดีจริงๆขอแจมกับเขาด้วยตลอด เดี๋ยวจะบอกว่า ทำไม เคล็ดลับอย่างหนึ่งบางคนอาจจะไม่รู้ทีแรกผมก็ไม่รู้นะ ว่าเอ๊ะต้นมะนาว ทำไมอยู่ๆต้นมันเหลืองๆใบเหี่ยวๆนี่มันเป็นอะไรเราก็ดูแลอย่างดีเลยนะ ที่ไหนได้เดี๋ยวนะแป๊บนึง บางคนอาจจะรู้แล้วก็ได้นะบางคนอาจจะไม่รู้ อ่านี่เรียบร้อย ถ้าลมพัดเข้าแรงๆเนี่ย ต้นเขาโยกได้เนี่ยเรียบร้อยเลยถ้าเราไม่ดูแลเขาก่อนนะเขาจะเหลืองและตายเหมือนกับรากเขาโดน โดนลมอะโยกมาโยกไปรากเขาขยับได้เขาจะตายนี่แหละคือเคล็ดลับบางคนก็อาจจะไม่รู้นะ ถ้าไม่รู้ก็รู้ไปพร้อมๆกันถ้ารู้แล้ว ก็แล้ว อย่ามาต่อว่ากันนะเพราะว่านี่จากประสบการณ์ตัวเองเลยถึงต้องปักเสาให้แน่นแล้วผูกเอาไว้ห้ามโยก พวกนี้ก็เหมือนกันมองเห็นเปล่าไม่รู้นะ อ่าเดี๋ยวมาดูต้นใหญ่กันดีกว่า ต้นใหญ่ รอบที่แล้วผมไลฟ์ไปอ่ะทำคลิปไปอ่ะ ออกดอกเต็มต้นเลยถ้าบอกถ้าติดอ่ะได้ประมาณโหน่าจะเป็นร้อยสองร้อยลูกปรากฏว่าติดไม่หมดเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ตัดใบออกเกือบหมดแล้วอันไหนที่มันมีใบอยู่แสดงว่ามีลูกนี่เห็นไหมเพื่อนๆนี่นะ อ่านี่มีทุกช่อเลยนะนี่ นี่กำลังออกดอกอีกแล้ว ลูกยังไม่โตเลยนี่ออกดอกอีกแล้วเหมือนก็จะออกทั้งปีอ่ะ นี่เป็นชุดแรกๆนะเดี๋ยวมันแก่แล้วผมจะผ่าให้ดูนะเพื่อนๆมีประมาณสามลูกไม่รู้มันลงมาได้ไงสามลูกขนาดงดน้ำไปเป็นยี่สิบวันนะยังไม่ตายเลยลูกยังไม่ร่วงลูกนี้ใหญ่หน่อยนี่ นี่ มีช่อทุกลูกเลยนะ ที่เห็นมันมีอยู่เนี่ยนะจะมีติด ติดลูกทั้งหมดเลยแต่ไม่เยอะเพื่อนๆเสียดายเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวรอเดี๋ยวเราจะใส่ปุ๋ยที่แบบ เร่งดอกเพราะว่าไอ้นี่เขาเยอะ ไนโตรเจนเยอะมีแต่ใบ นี่นะมีทุกช่อเลยนะ เนี่ยต้นเนี้ยที่เคยบอกเห็นไหมเพื่อนๆต้องมัดอย่างดีเลยเห็นไหม พอลมโยกมาโยกไปมันจะตายแล้ว ใบก็จะร่วงทำท่าจะตายเนี่ยถึงบอก ประสบการณ์เนี่ย มันจะสอนเราเองนะเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังแตกใบกันใหญ่เลยแตกก็แตกไป เดี๋ยวใบงามๆแล้วเดี๋ยวจะตัดออกเดี๋ยวจะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงบางส่วนเอาไว้นะ นี่นะติดทุกช่อเหมือนกันมีใหญ่มีเล็กนะ นี่ เห็นไหม ก็น่าจะได้กินอยู่นะเพราะขนาดนี้คงจะไม่ร่วงนะเพื่อนๆนี่นะ ข้างบนข้างบนนี่นี่บนบนนี่อันไหนที่มันติดเราก็เลี้ยงเอาไว้ให้เหลือใบน้อยๆหน่อยเหลือใบเยอะเดี๋ยวมันไปเลี้ยงแต่ใบไม่ยอมเลี้ยงลูก นี่นะ ก็ได้สัก <laughs> ยี่สิบลูกได้ป่าวนี้น่าจะได้นะยี่สิบลูกนะเพื่อนๆนะ ตามนี้นะเพื่อนๆนะ เนี่ยสองต้นต้นนี้ต้นหนึ่งนะ เราตอนมาจากต้นนี้ ต้นนี้อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้วันก่อนที่ทำคลิปไปเนี่ยก็ตอนมาจากต้นแม่ต้นนี้ ตอนนั้นซื้อต้นนี้มาสองร้อยซื้อมาสองต้นตายไปต้นหนึ่งโหเพื่อนๆเสียดายมากเลย มันจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากนะมันดูแลยากไงเราก็ต้องหมั่นดูแลเขานะ แล้วก็เราก็ตอนเลย ที่ว่าที่ใครบอกว่าขุยมะพร้าวต้องแช่น้ำก่อน ไม่จริงครับผมไม่เคยแช่น้ำเลยนะผมก็เอาขุยมะพร้าว มะพร้าวสับอะไรพวกนี้ที่บ้านมีเปลือกมะพร้าวเยอะไง มาบีบน้ำเปียกๆแล้วก็ตอนแล้วก็ห่อมันก็ออกตอนสองยอดนะ ออกสองยอดนะเพื่อนๆเนี่ยได้มาสองต้น ก็แสดงว่า สารฝาดไม่มีผลต่อรากพืชเพื่อนๆว่าจริงไหม ไม่มีผลไม่งั้นมันตอนไม่ขึ้นหรอกถ้าเราไม่แช่กาบมะพร้าวใช่ไหมอย่าไปเชื่อไม่ต้องแช่เอาน้ำที่ไหนมาแช่กาบมะพร้าวเยอะแยะเปลืองน้ำจะตายอยากใส่ใส่เลยมะพร้าวสับอะไรพวกนี้ นะครับ ครบถ้วนนะเพื่อนๆนะ สงสัยโปรดถามแต่ว่า ถามโดยต้องมีข้อมูลบ้างนะไม่ใช่เพื่อนๆถามโดยที่แบบ ผมก็ให้เต็มๆแล้วนะละเอียดยิ่งกว่าแป้งนะเพื่อนๆเนี่ยดูแลมาก็หลายเดือนแล้วนะเพื่อนๆนะก็น่าจะโอเคอยู่แล้วนะ ฝนฝนลงแล้วเพื่อนๆไม่รู้แสงจะเป็นไงนี่มันประมาณ น่าจะหกโมงแล้วมั้ง ไม่แน่ใจเกือบๆหรือยังไงไม่รู้ฝนมันพรำๆแล้ว อาจจะต้อง นี่แหละ อ่าหกโมงพอดีละสิบแปดนาฬิกา ก็ลากันไปเลยนะเพื่อนๆนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะ แล้วก็ สงสัยอะไรก็ถามมานะครับ ลองทำดูนะทำอะไรก็ได้ที่ผมทำคลิปให้ดูทำทีละน้อยๆก่อนลองปลูกผักทีละห้าต้นสิบต้นก่อนลองดูแล้วจะสนุกกับมัน มีปัญหาก็ทักมาถามมานะ ตอบทุกคนนะครับไม่ใช่ไม่ตอบแล้วก็ พบกันคลิปต่อไปนะครับคนซ่อมรถปลูกผักนะครับ สุขภาพจะดีต้องผลิตเองนะเพื่อนๆ โอเคนะ